หลอนดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้กันนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และเรื่องนี้จะเป็นยังไง มันจะหลอนขนาดไหน เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลย และผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันให้ดีๆนะครับ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ มันอาจจะดูน่ากลัวและหลอนสำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้านมือสองครับ เพราะบ้านมือสองเนี่ย เจ้าของบ้านคนแรกอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เอาอะไรบางอย่างย้ายตามเขาไปด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งครับ ผมขอเรียกเขาว่าคุณโจ้นะครับ คุณโจ้เนี่ยครับ เขาเป็นคนต่างจังหวัด และได้มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพได้หลายปีแล้ว เขาก็กะว่าจะสร้างหลักปักฐานอยู่ที่นี่เลย เขากับแฟนก็เลยปรึกษากันว่า เขาจะซื้อบ้านที่นี่เลยดีไหม เพราะงานที่ทำอ่ะมันก็อยู่ที่นี่ หลังจากที่ปรึกษากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลสรุปก็คือเขาทั้งสองคนก็ตกลงกันว่า เขาอ่ะจะซื้อบ้านอยู่ที่นี่เลย เวลาว่างหรือช่วงวันหยุด เขาทั้งสองคนก็เลยขับรถไปดูบ้านตามโครงการหมู่บ้านต่างๆ ที่เขาชื่นชอบกัน และเรื่องราวหลอนๆมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เขาอ่ะตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ คุณโจ้กับแฟนน่ะก็ได้ตกลงซื้อบ้านหลังหนึ่งกับทางธนาคาร เพราะเป็นบ้านที่ธนาคารยึดมาจากลูกค้ารายหนึ่ง ที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในเขตหนองจอก พอจัดทำสัญญาซื้อขายกันเสร็จไปที่เรียบร้อย คุณโจ้ก็ต่อเติมบ้านหลังใหม่ ทาสีเป็นที่เรียบร้อย สวยงามดูน่าอยู่ และก่อนที่เขาทั้งสองคนจะเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้นะครับ ก็มีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นิมนต์พระมาสวดตามประเพณี บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านสองชั้น คุณโจ้กับแฟนเขาก็อยู่กันแค่สองคนครับ ในช่วง สองสาม เดือนแรกที่เข้าไปอยู่นะครับ ที่บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยครับ เพื่อนบ้านก็ทักทายกันดี เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่อยู่ไปประมาณเข้าเดือนที่สี่ครับ คุณโจ้กับแฟนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าที่บ้านหลังนี้มันมีความผิดปกติ ก็อย่างเช่น เวลาที่คุณโจ้กับแฟนนะครับไปทำงาน หรือว่าไม่อยู่บ้านน่ะ ตอนกลับมาถึงที่บ้าน พอเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าข้าวของที่อยู่ภายในบ้านน่ะ ถูกเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย หนังสือก็ถูกเปิดทิ้งไว้ บางครั้งก็พบว่าตู้เย็นที่อยู่ในห้องครัวนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ ตอนแรก คุณโจ้ก็คิดว่าแฟนของเขาเป็นคนทำ และแฟนของคุณโจ้เนี่ยครับ ก็คิดว่าคุณโจ้อะเป็นคนทำ หรือเป็นคนใช้และลืมเก็บ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักครับ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆเรื่อยๆ จนคุณโจ้กับแฟนต้องมาคุยกันแล้วว่า ถ้าใครจะหยิบจะจับหรือจะทำอะไรอ่ะ ก็ขอให้เก็บของนั้นไว้ที่เดิมได้ไหม เพราะว่าถ้าอีกคนจะมาใช้อ่ะ เขาจะหาของได้เจอ พอทั้งสองได้คุยเรื่องนี้กันนะครับ เขาทั้งสองคนก็แปลกใจเลยว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ทั้งๆที่เราทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ หลังจากนั้น เหตุการณ์แปลกๆแบบนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆในบ้านหลังนี้ครับ มีอยู่คืนหนึ่งครับ คืนนั้นคุณโจ้กับแฟน นอนอยู่ที่ห้องนอนชั้นสอง ตอนนั้นเวลาน่าจะประมาณตีหนึ่งแล้วครับ คุณโจ้รู้สึกหิว เขาก็เลยคิดว่าจะลงมาหาอะไรกินสักหน่อย เขาก็เลยลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินลงที่ชั้นล่าง เดินตรงไปที่ห้องครัว แต่เขาก็แปลกใจครับว่า แสงไฟในห้องครัวมันมาจากไหน เขาก็ได้เดินเข้าไปในห้องครัว ก็พบว่าตู้เย็นถูกเปิดทิ้งไว้ แสงไฟจากตู้เย็นสว่างไปทั่วห้องครัวเลยครับ คุณโจก็เลยเอื้อมมือจะไปกดสวิตช์เพื่อเปิดไฟ แต่หางตาของคุณโจดันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในมุมมืดในห้องครัว คุณโจก็เลยขยี้ตา และตั้งใจมองไปที่มุมนั้นอีกครั้ง และภาพที่คุณโจเห็นตรงหน้าก็คือ เป็นภาพของเด็กผู้ชาย อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบครับ หน้าขาว ตัวเหลือง ไม่ได้ใส่เสื้อ ตัวมอมแมม ยืนหันหน้ามองจ้องตาเขม็งมาที่คุณโจ ตอนนั้นคุณโจตกใจมากครับ แบบว่าขนลุกไปทั้งตัว ทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วเขาก็ร้องตะโกนออกมาว่า เฮ้ย จนแฟนของคุณโจ้ต้องรีบลงมาดูเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่คุณโจ้ร้องตะโกนเสียงดังอยู่นั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาครับ และในขณะนั้นแฟนของเขาก็ลงมาที่ห้องครัวพอดี แล้วเขาก็เปิดไฟ ก็ถามคุณโจว่า คุณเป็นอะไร ตกใจอะไรร้องเสียงดังเชียว คุณโจก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อกี้เขาเห็นอะไร และมันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ร้องเสียงดังขนาดนั้น เวลาผ่านไปอีกหลายวันครับ หลังจากที่เลิกงาน พอเขาทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านก็พบว่า มีหนังสือเปิดอยู่ ข้าวของถูกเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง และเวลากลางคืนนะครับ ก็มีเสียงลากเก้าอี้ เสียงปิดปิดเปิดเปิดตู้เย็น จนคุณโจ้กับแฟนเริ่มกลัว และก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยตัดสินใจกันว่าจะนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านอีกครั้ง พอถึงวันทำบุญบ้านนะครับ คุณโจ้ก็ได้เตรียมของตามงานประเพณีทำบุญบ้าน แต่ของที่เตรียมเพิ่มก็คือ เป็นขนมของเล่น เสื้อผ้าสำหรับเด็กผู้ชายอายุ หกถึงเจ็ด ขวบ หลังจากที่ทำบุญบ้านกันเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เขาก็อยู่กันไปตามปกติ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร หรือยังไม่มีเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้นครับ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน คุณโจ้กับแฟนก็เริ่มสบายใจแล้วครับว่าที่บ้านหลังนี้ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ ช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงวันหยุดยาว คุณโจ้กับแฟนก็เดินทางไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด เขาก็กะว่าจะไปนอนที่ต่างจังหวัดสักสองสามคืน เขาก็เลยออกเดินทางตั้งแต่เช้า เพราะถ้าออกสายๆอ่ะก็เกรงว่ารถจะติด และช่วงเย็นของวันนั้นครับ ตอนที่คุณโจ้อ่ะได้เดินทางออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วอ่ะ เพื่อนของเขาอ่ะ ก็ได้ไปหาเขาที่บ้านหลังนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวของคุณโจ้กับแฟนอ่ะ ได้เดินทางไปต่างจังหวัดแล้ว และเพื่อนของเขา ก็ไปถึงที่บ้านหลังนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับ ก็คิดว่าจะหาซื้อหาอะไรไปทานไปนั่งดื่มกันสักหน่อยไหนๆก็ได้หยุดแล้ว พอเพื่อนไปถึงที่บ้านของคุณโจ้ก็พบว่าประตูหน้าบ้านอะล็อก และภายในบ้านเนี่ย ก็มีแสงไฟเปิดอยู่ เขาก็เลยมองลอดผ่านประตูรั้วเข้าไป มองทะลุกระจกหน้าบ้านเข้าไปในตัวบ้าน และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ มีเด็กผู้ชาย กำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานภายในบ้าน ตอนนั้นเพื่อนของคุณโจก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ เขาคิดแค่ว่า อาจจะเป็นหลานของคุณโจที่มาอยู่ด้วยในช่วงวันหยุดยาว แล้วก็กะว่าจะเข้าไปเล่นกับหลาน และรอคุณโจอยู่ในบ้าน เพราะเห็นว่าหลานน่ะก็เล่นอยู่คนเดียว และเพื่อนของคุณโจก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคุณโจทันทีครับ แล้วก็พูดกับคุณโจว่า เฮ้ยโจ ตอนนี้มึงอยู่ไหน กูรอมึงอยู่หน้าบ้านแล้วนะ ขอเข้าไปเล่นกับหลานรอมึงหน่อย บอกให้หลานอะมาเปิดประตูให้กูด้วย พอคุณโจได้ยินแบบนั้นก็ตกใจสิครับ แล้วก็คิดในใจว่า เฮ้ย เด็กคนนั้นอะยังอยู่อีกเหรอ แต่เขาก็ได้พูดกับเพื่อนไปว่า เฮ้ย วันนี้กูไม่ว่างว่ะ จะรีบกลับบ้านต่างจังหวัด ตอนเนี้ยกูออกมาซื้อของ แล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย มึงกลับบ้านไปก่อนเลย ไม่ต้องรอกูอยู่ที่บ้านกูนะ กลับเลย กลับเลย มึงกลับตอนนี้เลยนะ พอพูดจบ เพื่อนของคุณโจ้ก็กลับบ้านเลยครับ พอคิดว่าคุณโจ้คงมีธุระด่วนจริงๆ ถึงได้ไปทำ และเดี๋ยวจะกลับมารับหลาน หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ คุณโจ้ก็เอาเรื่องนี้ไปถามกับร่างทรง หรือคนที่เป็นหมอดูแนวๆนั้นครับว่า ที่บ้านของเขาเนี่ย ทำไมมีเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้น ทั้งๆที่เขาเองก็ทำบุญบ้านไปแล้ว แล้วร่างทรงก็บอกกับเขาว่า เจ้าของบ้านคนเก่าอ่ะเขาได้เอากุมารทองมาเลี้ยงไว้ แต่พอเขาขายบ้าน และย้ายออกไปเขาก็ไม่ได้เอากุมารทองตนนี้ไปด้วย กุมารทองตนนี้ก็เลยต้องอยู่ที่นี่ และคุณโจ้ก็ถามต่อว่า แล้วเขาต้องทำยังไงให้กุมารทองตนนี้ไปไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดี ร่างทรงก็บอกเขาว่า กุมารทองตนนี้ยังไปไหนไม่ได้เพราะเขาก็ยังไม่มีที่ไป แต่เขาจะไปเองไม่ถึงเวลา แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือต้องให้เขาอะอยู่ที่บ้านหลังนี้ ต้องให้คุณโจ้อะเลี้ยงเขาไว้ก่อน และตัวของเขาเองก็ไม่ได้ไปหลอกหรือไปทำร้ายใคร ถ้าเลี้ยงเอาไว้อะจะมีแต่เรื่องดีๆ พอคุณโจ้กับแฟนได้ฟังร่างทรงที่พูดแบบนั้น เขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยงกุมารทองตนนี้ไว้ที่บ้านหลังนี้ครับ ก็มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเอาข้าวเอาน้ำขนม เสื้อผ้าไปให้กับกุมารทองตรงนั้น นับตั้งแต่วันที่เริ่มเลี้ยงกุมารทองตรงนั้นนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ คุณโจ้กับแฟน ก็ไม่พบเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้อีกเลย แต่ก็ยังมีคนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นว่าที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็ยังคงมีเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน และเล่นอยู่หน้าบ้านบ้างครับ ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันและฟังเรื่องนี้จนจบ และขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องดีๆและมีความสุข สำหรับวันนี้สวัสดีครับ